ลักษณะของต้นเหียง ต้นเหียงจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ผลัดใบ มีความสูงของต้นประมาณ แปดถึงยี่สิบแปด เมตร ลำต้นตรง แต่กิ่งก้านน้อย เรือนยอดเล็ก เปลือกลำต้นหนาเป็นสีน้ำตาลหรือเทา แตกสะเก็ดหนา และเป็นร่องลึกตามยาว เนื้อไม้เป็นสีแดงอ่อนถึงสีน้ำตาลปนแดง ตามกิ่งอ่อนและใบมีขนสีขาวขึ้นปกคลุม ใบเหียงเป็นใบเดี่ยวออกเรียงเวียนสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ขนาดใหญ่ ปลายใบมน โคนใบมน หรือหยักเว้าตื้น ฐานเป็นรูปหัวใจ ส่วนขอบใบเรียบเป็นหยักคลื่นตามเส้นใบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ สิบถึงสิบแปด เซน และยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซน ใบอ่อนมีขนยาวแหลม ดอกเหียง ออกดอกรวมกันเป็นช่อเดียว ตามซอกใบใกล้บริเวณปลายกิ่ง กลุ่มละประมาณ สามถึงเจ็ด ดอก ดอกมีขนาดประมาณ สามถึงห้า เซน ก้านช่อดอกยาวประมาณ สองถึงห้า เซน มีขนหนาแน่น ดอกเหียงมีกลีบดอก ห้า กลีบ กลีบดอกเป็นสีชมพูสด ลักษณะของกลีบเป็นรูปกรวย โคนกลีบชิดกัน ปลายบิดเวียนเป็นรูปกังหัน ผลเหียง ผลเป็นผลแห้งแบบผลผนังผนังชั้นในแข็ง ผลมีลักษณะกลมแข็งเกลี้ยง ไม่มีสันหรือปุ่มด้านบน ผลเมื่ออ่อนจะยังมีขนปกคลุมอยู่ แต่แก่แล้ว ผลจะเกลี้ยง ผลแก่จะเป็นสีน้ำตาลเป็นมันและมีปีก สำหรับสรรพคุณของเหียงของต้นเหียง ใบเหียงมีรสฝาด ตำรายาไทยจะใช้ใบเหียงนำมาต้มผสมกับน้ำเกลือ ใช้อมแก้ปวดฟัน แก้ฟันโยกคลอน เปลือกต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ตานขโมย เปลือกต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องเสีย และเป็นยาแก้บิด น้ำมันยางช่วยขับเสมหะ ช่วยขับปัสสาวะ รักษาแผลในทางเดินปัสสาวะ ใช้เป็นยาแก้ตกขาวของสตรี เป็นยาสมานแผล แก้หนอง และเป็นยาทารักษาแผลภายนอก ใบและยางมีรสฝาดร้อน ใช้กินเป็นยาตัดลูกหรือทำให้ไม่มีบุตรครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย